ฮัลโหล สวัสดีครับผม ซี พี ยู นะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมที่หายไปห้าวันนะครับ ก็วันนี้มาจากที่แมป จี พี โอ นะครับ Grand Piece Online นะครับผม ซึ่งเป็นสคริปต์ใหม่นะครับ เป็นสคริปต์ที่ใช้ auto farm ได้นะครับ แต่ฟังก์ชันจะมีประโยชน์นะไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะฟังก์ชันมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมใช้งานไม่ค่อยได้จริงนะครับ แต่เขานี่เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับผม ซึ่งคือมารันแล้วมันจะปิดหน้าต่าง ยู ไอ ไม่ได้ ผมก็เลยจะมาคุยหน้าหน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ โอเคครับ ซึ่ง hub ที่ว่าก็คือ ซี เอฟ เอ Hub นะ ซึ่งเจ้าของเนี่ย owner นะครับ ซี เอฟ เอ Hub เนี่ยเขาก็เป็น developer ของ C Hub นะครับ เขาเป็นคนเวียดนามนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนเวียดนามเลยนะครับ Reddit นะครับผมเห็นไหมนี่เขาเป็น developer นะครับ developer คือคนทำสคริปต์นะครับ ช่วยทำสคริปต์เป็นแบบคนเขียนสคริปต์นะครับ ซึ่งรู้สึกว่าคนนี้เขาจะเขียนสคริปต์ Grand Piece Online นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเขาก็มาทำ hub ของตัวเองนะครับ เป็น hub ซี เอฟ เอ Hub ซึ่งทำ Grand Piece Online ด้วยนะครับ ส่วน Blox Fruits กับ เอ เอ็ก เนี่ยเป็นสัตว์สีแดงคือแบบไม่ทำนะครับผม แต่ว่าเออน่าจะน่าจะทำแต่ใช้ไม่ได้ตอนนี้ก็มีแต่เขียวนี่ก็คือเป็น Grand Piece Online นะครับผม เดี๋ยวมาขอมาขอมา list ฟังก์ชันก่อนนะครับผม ตอนนี้ฝนตกนะไม่รู้ว่าเข้าไหมเปล่านะครับ เลี้ยวฟาร์มนะครับ rifle ใช้ rifle sword black leg ได้นะครับ berry farm อ๋อแล้วก็ auto do Buso Haki quest เป็น auto ทำ Buso Haki quest นะครับ โอ้โหฝนตกหนักมากตอนนี้ โอ้โห ไม่รู้ว่าเข้าไปในไมค์หรือเปล่านะครับ แต่เพิ่งเพิ่งเริ่มอัดเองนะ ใจเย็นๆดิ one click เลี้ยวฟาร์มก็คือมันจะ auto farm berry แล้วก็ไปซื้อ weapon แล้วก็มาฟาร์มนะครับ โอ้โหฝนตกหนักจริงทุกคนเอาไงดีวะ เดี๋ยวผมจะอัดให้เสร็จแล้วก็ถ้าตอนไปตัดเนี่ย มันมันไม่มีเสียงฝนเข้าก็ ผมก็จะลงนะ โอเคไหมครับ ก็มี sheep farm ด้วยนะ แล้วก็มี auto stock devil fruit แล้วก็มี devil fruit webhook auto point แล้วก็ auto drown อันนี้เป็นห้ามเออแบบมันไม่ตกน้ำอ่ะโหยทุกคนไอ้เหี้ยตกหนักจริงทำไงดีวะ พูดต่อเดี๋ยว <laughs> That's no stamina นะครับ แล้วก็ Island Teleportation Island อี พี แล้วก็ Auto Buso Haki Enable Buso Haki Enable Buso แล้วก็เอ่อ Wake Speed Changer นะครับ เป็นปรับ Wake Speed ได้ Auto Click แล้วก็ Auto Rejoin แล้วก็มี Safe Mode นะครับ Safe Mode ผมตะโกนเนี่ยตอนนี้คือแบบไม่รู้ว่าฝนเข้าหรือเปล่าผมเลยตะโกนด้วยนะ โอเคนะครับผม เอ่อสคริปต์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ของเขาตรงเมนูหมุดด้วยนะครับ อืมนะครับผม แล้วก็นะครับสคริปต์มาตรงนี้ได้หรือว่าใน Discord ผมก็ได้นะครับผม แล้วก็มี showcase กับยูทูบเบอร์คนอื่นด้วยนะครับ เช่นชินโดเกมมิ่งแล้วก็มี ซี เอฟ เอ Hub ที่เขาทำเองเป็นช่องของตัวเองนะครับผม แล้วก็มีช่องของเขาด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันเก่าอ่ะ อืม อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่อ่ะ มาดูอันนี้ดีกว่านะครับ แต่ดูของผมก็ได้นะ <laughs> โอเคนะครับทุกคน อันนี้ผมยังไม่ verify นะ เพราะว่าคือผมมีปัญหากับ captcha นิดนึงก็คือแบบผม verify แล้ว ปลาลองได้เฮีย <laughs> คือมันทำไม่ได้นะครับ ผมก็ขี้เกียจ verify แต่มันก็สามารถทำทำห้องอะไรพวกนี้ได้อยู่นะครับ ผมผมเลยไม่เป็นไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะ นั้นมาดูที่ทางด้านของสคริปต์เลยดีกว่านะครับ ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ ผมว่าได้ test test ไปบ้างนะ แล้วผมจะมาใช้กับสคริปต์กับตัว NASA นะครับ ตัว NASA คือตัวที่ผมใช้มาตั้งแต่โปรฟรีตอนแบบตอนเด็กกระโปรงนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าโปรฟรีตอนเด็กกระโปรงตอนไหนนะเอาวนเสียงโหลงด้วยนะเพิ่งกินน้ำพูดไปก็กินอีกสักกรึบหนึ่งโอ้ไม่น่ากินเลยบาดคอนะครับสิบเดือนที่สิบสิบเดือนก่อนเออสิบเดือนก่อนนะครับ นี่ไอไอตัวเนี้ยคือตัวนี้นะครับผม ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมเนี่ยผมมีสอง ไอ ดี อีก ไอ ดี นึงเป็น ไอ ดี หลักที่ปกติผมอัดคลิปใน ไอ ดี หลัก แล้วก็ตอนนี้ผมย้ายของทุกอย่างเป็น ไอ ดี หลักหมดแล้ว แต่ว่าผลปีศาจเนี่ยใน ไอ ดี หลักผมยังไม่ผมยังไม่ผมยังไม่มีกระเป๋าผลปีศาจผมก็เลยมาให้มันเก็บก่อนนะครับ แต่ก็คือถ้าแบบถ้าใช้แล้วมันโดนแบนเนี่ยก็รู้ไว้ว่าผลตรงนี้จะหายไปนะครับ ซึ่งผลพวกนี้เป็นผลพิษนะครับผมแต่อยู่ในตัวผมก็คือฟอกแล้วนะครับผมอืมก็ไงเดียอืมนะครับ ผมย้ายของทุกอย่าง accessory หมดแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ย เอ่อผม stat เนี่ยผมจะอัพที่ Black Lake เป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ผมจะเออ speed up ตอนนี้นะครับ ก็คือจะพูดเร็วๆนะครับผมเออว่าจะฟังทันกันนะครับผม ก็คือต้องพูดเลยว่าไงเดีย มาฟาร์มไม่ที่มาฟาร์มเฮียมารีวิวกันดีกว่านะครับผม มาดูกันที่ฟังก์ชันแรกก่อนเลยนะครับ เป็นฟังก์ชัน level farm นะครับ อือหือฝนตกหนักขนาดนี้มันขอผมขอเยี่ยมก่อนนะ ผมจะดูว่าฝนมาเข้าไมค์หรือเปล่านะครับเหมือนไม่เข้านะ หรือว่าเข้าไว้เฮียช่างแม่งเหอะกังวลเรื่องฝนยังไม่ได้อ่านแล้วนะนะครับ อ่า อันนี้เป็น เอ่อ เป็นเลือกได้นะครับ ว่าจะฟาร์มอะไรนะครับ อืม rifle sword sword ดาบ แล้วก็ไอ้เชี่ยฟ้าร้อง เอ่อ Black Lake นะครับ ผมใช้ Black Lake นะครับผม นี่บโซฮาคิ quest เนี่ย เป็น มันจะ มันสามารถ ไออันนี้เออนี่ ไอฮาคิตัวเนี้ยไม่ไม่ใช่มีสีนะไม่มีสีนะ คือเราเราจะแบบไม่มีสีใช่ไหมทีนี้ มันเป็น วี หนึ่ง อะฮาคิ วี หนึ่ง อะก็คือแบบ มันจะไปทำอะอืม รู้สึกว่าเป็นเยติได้อย่างมั้งนะอืม one click level farm ผมจะไม่ใช้นะเพราะว่ามันจะแบบ auto farm เบลีแล้วก็ไปซื้ออาวุธแล้วก็เริ่มฟาร์มนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นฟาร์มฟาร์มแบบสามารถเลือกได้นะ เช่นแบบหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งถึงห้าร้อยเนี่ยจะฟาร์มที่ฟิตแมนเกาะฟิตแมนเลย หรือว่าหนึ่งถึงหกเออถึงร้อยหกสิบจะไปฟาร์มที่ฟิตแมนจากนั้นแบบร้อยหกสิบถึงร้อยเก้าสิบจะไปฟาร์มที่กาวิตี้ฟอร์ดหรือร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อยจะไปฟาร์มที่ฟิตแมน เออฟิตแมน แต่ผมจะเอาที่อันนี้นะ คือแบบฟาร์มรวดเดียวจบไปเลยนะครับ อันนี้ฟาร์มเบรีเป็น for beginner only เป็นแบบผู้เล่นใหม่ only นะครับ ใช้สำหรับการฟาร์มตังให้ให้ถึงเท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปดูแป๊บ แล้วลืมบอกไปว่าผมไม่สามารถกด Control หรือ Shift แล้วก็ในการปิด ยู ไอ ได้นะครับผมผมก็เลย จะให้มาอยู่ตรงนี้แทน โอเคนะ นี่ คือเราฟาร์มตังนะ เราเรากด auto farm เบรีมันจะไปมันจะไปเปิดกล่องทำ quest เอ่อซาร่า quest นะครับ ที่หาสร้อยอ่ะ แล้วก็จะมาให้เราได้ตังค์ใช่ไหมจากนั้นเรามาซื้อไรเฟิลตรงนี้ถ้าสามร้อยเปรีนะครับ เอ่อสามารถซื้อไรเฟิลนะครับไรเฟิลจากนั้นคุณพอพอคุณได้ไรเฟิลเสร็จแล้วใช่ไหมคุณก็มาใช้เลเวลฟาร์มเป็นไรเฟิลเนี่ยน่าจะได้นะครับ แล้วพอมีตังค์เยอะเนี่ยก็ค่อยมาต่อยอดในการซื้อ black leg หรือ sword นะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ คือขั้นตอนแรกมันจะมาเอากล่องตรงนี้ก่อนนะครับ กล่องตรงนี้ จากนั้นจะไปเอากล่องตรงนู้น แล้วก็ไป quest ซาร่าหรือเปล่า หรือว่าในมันไปเอากล่องตรงนั้นก่อนหรือเปล่าวะ quest ซาร่าวะ อ๋อมันมาทำซาร่า quest กันเหรออ๋อไม่ดิ มาเอากล่องนี้ก่อนอันที่ผมบอกนะครับ เนี่ย จากนั้นเนี่ย จากนั้นมันก็จะไปที่ตรง quest ซาร่า แล้วก็ไปหาสร้อยซาร่านะครับสร้อยซาร่าเนี่ยนะครับ อยู่บนเขานะครับ ไม่ใช่บนเขาดิ มันสุ่มมั่วเลยอะบนบางทีก็บนเขา บางทีก็ตรงนู้นทางตรงนั้นนะครับผม ไล่ quest ซาร่าโลกเนี่ยก็คือแบบพอเราเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมไม่มีอะไรนะครับ ผมก็คือแบบ น่าได้ครบสามร้อยเปรีมั้งนะ เท่าที่ผมคิดนะครับ แล้วก็แล้วก็ไปซื้อไรเฟิลแล้วก็เริ่มฟาร์มได้เลยนะครับผมมีชื่อฟาร์มไหมนะครับสำหรับ hub ตัวนี้ครับเป็นของฟรีผมบอกแล้วของฟรี ย้ำว่าของฟรีนะครับ hub ฟรีนะครับ auto stat ก็มีปรับเปลี่ยนสัตว์ได้นะครับ auto stat นะครับชมวิ ลิ้นพันมั่วนะเช่นแบบเราจะ auto stat strength นะครับ จากนั้นเออเราทำการ เอ่อไปฟาร์มเออมันได้สัตว์ point skill point มันหนึ่ง skill point นะครับมันจะทำการ auto stat ไปที่ strength แปลว่ามันจะบวกตรงนี้ เป็นหนึ่งพันห้าสิบเอ็ดนะครับเพราะตอนนี้มีหนึ่งพันห้าสิบนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานนะสำหรับ ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมย้ายไปดีตัวนู้นแล้วผมก็ปั้นตัวนู้นให้เป็น ไอ ดี หลักเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อกระเป๋าผลให้มันอยู่ดีนะครับ ผลปีศาจนะครับเอาจริงไม่อยากใช้โฮโฮแหละแต่ว่าไม่มีที่รีผลนะครับตังก็เริ่มร่อยหรอแล้วไม่อยากไป ไม่อยากไปเติมอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี tween speed นะครับผมปรับ tween speed ได้นะครับ แล้วก็ webhook ตรงนี้นะครับ เป็น webhook ยู อาร์ แอล นะครับผม ผมจะมาที่ ซี พี ยู private ของผมนะครับ record ซี พี ยู private ของผม แล้วก็ทำการ edit channel นะครับผมจะสอนวิธีการทำนะครับผมก็คือกดมาตรง integration แล้ว webhook create แล้วก็จากนั้นทำการ copy webhook ยู อาร์ แอล มา แล้วก็ทำการใส่มาในนี้นะครับผม แล้วก็เอ่อ enter แล้วก็ทำการเอ่อ mention evil แล้วก็ default webhook ก็คือถ้ามีผลแบบเอ่อแบบแบบเข้าตัวเราจะมันจะทำการแจ้งเตือนในในนั้นนะครับผม เห็นไหมเอ่อถ้าหากคุณมีผลปีศาจนะครับ ในตัว อันนี้เป็น security นะครับ save เออเฮียแม่งข้ามไม่ไหวไอ้สัส <laughs> นะครับทุกคนเดี๋ยวฟาร์มให้ดูก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปเกาะนั่นกันนะอืม หรือว่าฟาร์ม sheep ดูให้ดูก่อน ฟาร์มเลเวลก่อน ฟาร์มเลเวลก่อนดีกว่า ครับเลือกเรียบร้อยแล้วก็ทำการไปได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอสด ทุกคนผมขี้เกียจต่อต่อ <laughs> นะครับผมก็ อันนี้คือเรียวๆนะครับ อันนี้มันค้างด้วย เออถามว่าค้างนี่เกิดจากอะไร lag lag มากนะครับ lag ไม่ lag อันนี้มันกำลังไปเกาะฟิตแมนนะ มันมาจมอยู่ใต้น้ำนั่นแหละ ไม่ต้องตกใจหรอกนะครับ เออ ใช่ มันจะมีไอ้นี่นะไอเออ island อะ island เอ พี ตอนนี้มันกำลังไปที่ฟิตแมนเครฟกับ island อยู่ แต่ผมช่วงนี้ผมจะตัด speed ดีป่าวะ ไม่เอาดีกว่านะครับ ขี้เกียจ <laughs> นะครับผม ตามที่บอกนะครับ ถ้าหากถ้าอยากให้เร็วเนี่ยกดปรับ เอ่อ tween speed ตรงนี้นะครับผม ใช่นะครับผม แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ามีโอกาสโดนแบนสูงแค่ไหนนะครับ แต่เท่าที่รู้เนี่ย ถ้าหากคุณใช้ใน private คุณมีโอกาสโดนแบนแค่นิดเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมใช้ใน private ของผมนะครับผม อืม นะครับ ตอนที่ตอนที่ผมใช้โปรเสกผลก็มันเป็นแค่เราเห็นคนเดียวเนาะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้วนะครับผม ก็ กล้องมันสั่นไปหรือเปล่านะครับ ทุกคน ดูไม่ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปตรง หน้าเดสก์ท็อปดีกว่านะครับ ว่านะครับ โอเค ไม่รู้จะมาทำไมหน้าเดสก์ท็อปนะ คือพยายามแบบไม่ให้แบบมันเนี่ย อืมนะครับ ผมอธิบายคร่าวๆเวอร์ชันอื่นดีกว่านะครับ Teleport ก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณเคยใช้ C Hub มาก่อน ไอตัวเนี่ย คุณจะใช้เป็นได้เลยนะครับ เพราะว่าคือ developer C Hub เนี่ย ที่มันเป็นคนทำ G จี พี โอ เนี่ย มาทำเจ้า Hub ตัวนี้นะครับผม ซึ่งจะทำการ copy มาสักนิดนึงเป็นแบบ เอ่อ เป็นไง เจ้าว่าไงดีอะ อืม เป็นแรงบันดาลใจได้ไหมอืม นะครับผม นะครับ ก็เรียกว่าแรงบันดาลใจดีกว่านะครับผม ก็แบบ เนี่ย teleport เนี่ยก็คือแบบถ้าคุณกดคลิก เช่นแบบ เอ่อ reverse mountain อ่ะ มันจะวาร์ปไป reverse mountain ทันทีเลยนะ ก็คือแบบ นั่นแหละ วาร์ปไปเลยนะครับ แต่ผมไม่อยากกดนะ โอเค ตอนนี้กำลังไว้ที่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันจะไม่บอกระยะนะ แต่บอกเกาะนะครับ แต่ว่า C Hub เนี่ยจะบอกระยะนะครับ ก็เป็นของฟรีก็เขาจะไม่เพิ่มอะไรฟังก์ชันแบบอันนั้นมานิดนึงนะ อืม นะครับ แล้วก็มีแบบ auto stock food ก็คือแบบถ้าผลเข้าตัวเราปุ๊บ ก็คือแบบถ้าเรามีกระเป๋าเก็บผลก็คือมันจะ stock food เข้าตัวทันทีนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น auto บูโซฮาคิคือมันจะเปิด auto บูโซฮาคินะครับผม ซึ่งเป็น auto บูโซเป็นเป็นบูโซฮาคิเป็นมันจะเปิดบูโซฮาคิซึ่งจะมีเอ่อ away enable กับเอ่อ enable with เอ่อ stand never mob นะครับ ก็คือ stand never mob ก็คือการอยู่ถ้าถ้าหากคุณอยู่ใกล้ๆกับม็อบเนี่ยมันจะทำการเปิดนะครับ แต่ถ้าเอ่อ away enable เนี่ยก็คือเป็นการเปิดแบบตลอดเวลานะครับ ต้องเข้าใจเนาะนะครับ safe mode ก็คือแบบถ้าคลิกถ้าหากมีเอ่อถ้าหากมีตัวละครที่มีเอ่อมีแบบเอ่อการแบบการแบบเคลื่อนเคลื่อนไหวผิดปกตินะครับ อ๋อไม่ใช่ดิก็คือแบบถ้าหากคุณ ถ้าหากตัวละครของคุณเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวผิดปกติ auto click ถ้าหากเอ่อยิงกระสุน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า rifle shot นะครับ เป็นเป็นการยิงกระสุน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นัดนะครับ ก็คือแบบจะหากคลิกคุณถ้าหาก if you ถ้าหากคุณยิงกระสุน หากคุณยิงกระสุนมากกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นัดจะทำการคลิกทันทีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวป้องกันอะไรของเขาที่เขาคิดมานะครับ ผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ auto click แบบ auto click you from game after select minute ก็คือแบบถ้าเราตั้งค่า minute ตรงนี้เรียบร้อยแล้วแบบคุณกดตรงนี้นะก็คือแบบเช่นคุณตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ minute นะก็คุณก็กดไปใช่ไหมจากนั้นมันก็ทำการเตะคุณถ้าหากครบ ยี่สิบ นาทีที่ที่คุณ run สคริปต์ตัวนี้มาแล้วนะครับผมแบบตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งค่าตั้งแต่เปิดนะ นี่เป็น private code นะครับ คุณสามารถ เอ่อ กดได้เลยนะ แล้วก็อันนี้มันจะมา set spawn ให้เราเองก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นมันจะไปฟาร์มนะครับ ตั้งแต่ที่ตั้งแต่ teleport ผมก็พูดตลอดเลยนะอืมครับ ผมว่าผมน่าจะ speed แล้วล่ะ นะครับเพราะว่ามันนานจริงนะครับถ้าหากคุณได้ยินเสียงผมพูดตอนพวกตอนนั้นน่ะก็น่าจะแบบ นั่นแหละผมก็พูดไปเรื่อยแหละนะครับเป็น ความรู้ปกตินั่นแหละนะครับอันนี้คือมันไปต่อยกันแล้วก็แบบมารวบมอนนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงกลางนะครับจากนั้นทำการตีตีตีนะครับเป็นคล้ายกับซีหับเลยนะครับก็คือการตีขึ้นไปตีลงไปตีนะครับอันนี้เป็นเป็นการ developer ซีหับมาทำก็จะประมาณนี้นะครับผมเข้าใจเนาะนะครับ นี่ก็ง่ายนะครับผมเรียกว่าซีหับฟรียังได้เลยนะครับผม อืมนะครับ โอเค นะครับอันนี้ก็มันจะมาฟาร์มเรื่อยๆนะครับผม ฟาร์มชิวๆเลยนะครับ จะรอเกิดก่อนเนาะนะครับรอเกิดทั้งหมดนะครับผม มีอะไรอีกบ้างเอ่ยอันนี้เป็นไม่จมน้ำก็คือแบบจะ คุณจะไม่สามารถจมน้ำก็คือแบบ น่าจะลอยอยู่บนน้ำหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าว่ายน้ำได้แต่ว่ามีผลปีศาจอยู่นะครับผม ไอเป็น no fall damage ก็คือแบบตกจากที่สูงไม่เจ็บนะครับปกติมันจะเจ็บนะเออแบบมันมีโอกาสเจ็บอะนะครับผม แล้วก็ dash no stamina คือถ้าหากคุณกดตัว Q อะ dash อะ มันจะมันมันจะไม่เสีย stamina นะ นะครับ Wave speed changer ก็เป็นการวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม สองอย่างสามอย่างนี้ขอเปิดไปก่อนเลยนะครับผม Speed level auto farm level แป๊บหนึ่งนะ นะครับเราจะโชว์ให้ดูนะครับสำหรับ no stamina แบบ แบบไม่เสีย stamina นะเช่นตอนนี้ เอ่อมันกำลังฟื้นฟูไปเรื่อยๆแต่ถ้าผมกดเนี่ยปกติมันต้องแบบลดลงเรื่อยๆแล้วเช่นแบบอย่างนี้ เห็นไหมมันต้องลดลงละแต่ถ้าผมเปิดอยู่แล้วผมอันเนี้ย เห็นไหมมันจะไม่แบบไม่ลดลงนะครับผมอันนี้ wake speed changer นี่เป็นแบบวิ่งเร็วมากนะครับผม เห็นไหมมันจะแบบวิ่งเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับผมเร็วมากนะครับ วิ่งเร็วไม่รู้ว่าทำอะไรนะ นะครับ แล้วก็แบบพวกนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับ tween speed นี่ผมไม่อยากปรับเกินที่เขาตั้งค่ามาให้นะเพราะว่าถ้าปรับเกินรู้สึกว่ามีโอกาสโดนแบนหรือเปล่าเพราะว่าที่เขาตั้งค่ามาให้ก็คือเป็นแบบ เป็นแบบเป็นปกติเนาะอืมครับผม สิบแปดนาทีแล้วเนี่ยต้องรีวิวไฟล์สุดท้ายแล้วนะครับผมเป็น sheep farm นะครับ sheep farm โอเคนะครับไฟล์สุดท้าย sheep farm นะครับ sheep farm เกาะที่ใกล้ที่สุดคือเกาะอะไรเอ่ย เกาะอะไรที่ใกล้ที่สุดเอ่ย ขอออกไว้หนึ่งนะเฮ้ยอะไรอะตกใจหมดเลยเฮียนึกว่าคนเข้ามา นี่เป็นเซิร์ฟวีของผมนะครับแต่ถ้ามีคนเข้ามาน่าจะเป็นแอดมินแล้วล่ะรีบเพจแล้วล่ะทุกคน เกาะใหม่เหรอ เกาะอะไรอะ ไม่ผมไม่เคยเห็นชื่อนี้นะไม่รู้ว่าเกาะอะไรนะครับผม อืม แล้วผมจะไปตรงไหนดีอะ Knock Up Stream เนี่ยนะครับ Knock Up Stream นะครับ ที่ผมต้อง teleport เป็น Knock Up Stream เพราะว่าปกติ Knock Up Stream เป็นจุดที่เราสามารถมาฟาร์มเรือได้ดีที่สุดนะครับผมก็คือแบบ เราสามารถอยู่บนหินได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ผมก็ไม่ได้อยู่บนหินแล้วนะอืมนะครับ เออแล้วจะไปทำไมวะ <laughs> นี่นะ ทุกคน เกาะเงือกอยู่ไหน เกาะเงือก Fishman Island Fishman Island Fishman Cave มาทำมาทำเงือกใหม่ไปเลย คือความจริงเสกเออรีวิวตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้เพราะว่า คือ <coughs> มันมันได้ทุกที่อะที่แบบเรือเรือมารีนเกิดได้อะ ฝนยังตกไม่เลิกเลยนะทุกคนตอนเนี้ยขอผมผมขอดูเวลาก่อน อ้าวทำไมไม่ดูบนคอม เออช่างมัน โอเค ครับทุกคน อันนี้เป็นคิว แคนนอรี่ เป็นการฆ่าลูกเรือนะครับ อืม แล้วก็มี ใช้ฟาร์มมีหลายแบบนะ ดาบเบกเล็กอะไรก็ว่าไปนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว shift ฟาร์มตรงนี้เออแล้วก็ set shift ฟาร์มข้างบนสัตว์เอ้ย หยุดแป๊บ เครป ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ผมเซตจุดตรงนี้แล้วมันไปตรงนู้นสุดยอด ซีฮับมีมีสต็อปทวีนะครับแต่ว่าฮับเฮียนี่ไม่มี สัตว์ ไม่รู้ว่าเดฟเขาไม่ทำนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับ อันนี้คือเราเสกเรือแล้วเรากดอันนี้แล้วมันก็จะมาตีมาทำฟาร์มปกติเลยนะครับผม เราสามารถปรับได้เป็นสวอตกับแบ็คเลกนะครับผมไหน มันจะทำการฆ่าหัวหน้าเรือก่อนนะครับถ้าเป็นเรือใหญ่นะครับอุ้ยเชี่ยกูลืม เรือมันจะพังเอ้า ไม่เป็นไรเนาะรีวิวแค่นิดเดียวพอนะครับเพราะว่าเรือมันจะพังแล้วนะ เดี๋ยวมารีนเกิดแล้วนะนะครับผม มันไปไหนเนี่ยไปหาเรือมารีหรือยังไงเนี่ย เออเออนะครับไอเนี่ย ก็ตามที่ว่าของฟรีนะครับก็พอใช้งานได้เนาะนะครับแก้ขัดไปก่อนนะครับผมอันนั้นก็ดีกว่าไอ้พวก ยู ไอ เหลืองๆนั่นนะครับผม เราจะมาฆ่าหัวหน้าเรือก่อนนะครับคลิปนี้ไม่น่าจะได้ผลปีศาจแล้วมั้งเนี่ย อืมมันไม่มี auto repair เรือเลยนะคือแบบเรือผมจะพังก็ได้ไงประเด็นอะ น่าจะเสกเรืออันอื่นมามากกว่านะครับแต่ว่าคงไม่ทันแล้วแหละเนาะ เรือเหลือเจ็ดห้านะครับแล้วก็ถ้าเรือเกิดมาคือแบบ ถ้าเรือแบบไอ้เหี้ยเสียงลงเลย คือแบบถ้าเสกเรือมาแล้วแบบมีมารีนสักเออมาสักลำหนึ่งก็แบบหยุดไม่ได้นะคือแบบต้องฟาร์มจนแบบเรือพังเลยอะนะครับผม อืมนะครับผม เรียบร้อยเดททอยนะครับทุกคนเรียบร้อย เปลี่ยนเรือแป๊บนะครับมาเป็นเรือนี้ดีกว่านะครับ เอานี่ก็เจ็ดห้าเหมือนกันอาชีพหายแล้วกู ไปดีวะ ขอคิดแป๊บ ไปข้างบนแป๊บนึงเป็น ถ้ำปลา โอเค มาปล่อยตรงนี้แล้วกันปล่อยตรงนี้แล้วกัน เว้ยแหลกเลย เพราะผมจะมาซ่อมเรือนะครับ อืมเรือเลือดเลือดเยอะเลือดเยอะดีเลือดเยอะดีนะครับเหมาะกับการฟาร์มได้อยู่นะครับ ล่าสุดจะยี่สิบห้าทีแล้ว ครับ ขอสักนิดนึงนะน่าจะตัดตอนทวีนมามาก่อนนี้น่าจะน่าจะน่าจะได้เยอะอยู่นะน่าจะน่าจะหลายนาทีนะ เกรนะครับทุกคน เอ่อ อ่ะชิปฟาร์มต่อเลยละกันเนาะ เพราะตอนนี้เรือเรา standby พร้อมนะครับผม ถ้าหัวเยอะยิ่งมีโอกาสเรือแบบเรือลำใหญ่เนี่ยเกิดเยอะขึ้นนะครับเรือลำใหญ่เนี่ยดียังไงเรือลำใหญ่เนี่ย จะมีโอกาสได้ผลปีศาจเยอะกว่านะครับผม และเรือเล็กก็จะมีโอกาสได้แต่ว่ามีโอกาสน้อยนะครับ เห็นไหมเนี่ยไม่ drop เลยนะครับผม แล้วผมมีคูณสองโลเกียด้วยประเด็นไม่ drop นะครับเป็นไงล่ะโคตรโหดนะครับตามที่ผมบอกไปนะครับ นะครับผม นี่นะครับ เปิดฮาคีป่าวะ ลืมกด auto เปิดฮาคีดิ เมื่ออยู่ใกล้ม็อบแล้วกันเนาะชิบ นี่คืออยู่ใกล้ม็อบก็คือมันจะเปิดนะแต่ถ้าแบบไม่อยู่ใกล้ม็อบเห็นไหมจะปิดเองเลยเห็นไหม ถ้าอยู่ใกล้แต่ถ้าอยู่ใกล้ม็อบเมื่อไหร่นี่นี่นะครับดูนะมันเปิดนี่เห็นไหมเปิดเอง อันนี้ดีนะครับประหยัดหลอดตรงนี้ได้เยอะนะครับผม แต่ถ้าใครแบบมีหลอดเยอะละนะครับ ก็เปิดได้ตลอดเวลานะ always enable เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ให้คลิปสักยี่สิบห้านาทีเนาะแล้วก็จะบอกปิดคลิปนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับ ชิวๆนะครับผมชิวๆ ครับตัวนี้รู้สึกว่าเป็น dev C Hub ทำไม่น่าจะโดนแบนนะครับ เพราะ dev C Hub เขาทำให้ C Hub นะครับ แต่คนนี้เขาทำคนเดียวสิประเด็นนะ <laughs> นะครับทุกคน เหมือนเรือจะไม่เกิดเลยนะ ถ้าถ้าเรือเกิดจะขึ้นมาข้างเด้งมาข้างบนนะครับ นั่นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วนะ อ่านั้นผมจะบอกปิดตรงนี้แหละนะครับ ผมไม่มีอะไรมากนะครับ มันค้างเฮียอะไรเนี่ย โอเค เกมเหมือนมันจะแหลกนะครับ พอที่ผมเข้ามาเป็นจอเต็ม ผมจะบอกนะครับว่า คลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ใครอยากได้สคริปต์ตัวนี้นะครับผม มา Discord เข้ามา Discord ผม หรือว่าเข้า Discord ซี เอฟ เอ Hub นะครับ แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าถ้า Discord ผมก็จะเพิ่มประชากร Community Member ใน Discord ผมนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ที่ไม่ทำห้าวัน เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เอาจริงอ่ะ จะทำแล้วนะ แต่ว่า แม่งเจ็บคอใช่ไหม ช่วงนี้ไม่ว่างด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้เราว่างแล้วเนาะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะไม่ว่างแล้ว เพราะวันนี้แบบเป็นเอ่อวันเสาร์นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันนี้ไหมนะ เฮ้ย ผลอะไรอ่ะ ควย ไอ้เหี้ยบอม ผลบอมไม่สัตว์ บอมไม่เหี้ย แต่มาสโต๊กเนี่ยไม่ได้เนี่ยเห็นไหมน้อง หืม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 แหลกจริง แหลกจริง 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 แหลกจริงนะครับ แหลกจริง แหลกจริง เดี๋ยวจะพังแล้วเนี่ย ได้มาหนึ่งผล โอ้โห สุดยอดนะครับทุกคน แม่งต่อไปนะ ยี่สิบหกนาทีเนี่ยสัตว์ แหลกด้วย คือมันจะแหลกเป็นบางช่วงนะ พวกเอฟเฟกต์แม่งสวยจริงนะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับ ไปละนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ คลิป คลิปนี้จะ คลิปนี้จะระเบิดละไอ้เหี้ย มึง นั่นแหละ เรียบร้อยหลุด ไอ้เหี้ย โห ผลบอมกูจะแคป ปกปกคลิปซะหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ทันละนะครับ ไปละครับทุกคน